ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบเรียนคณะที่เคารพทุกท่านนะคะ และสวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราชั้นม .ห้า ทับสามได้มาทำการแสดงเรื่อง
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ถูกต้องค่ะเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ในชื่อตอนที่ว่าความรักพิพากษาค่ะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ต่อมาจากพระอภัยมณีได้หนีนางผีเสื้อสมุทรมาจากเกาะแก้วพิสดารนะคะ
ค่ะ
และติดตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ และแน่นอนว่าอภินิหารแห่งความรักนั้นจะทำให้เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร เรามีมาให้ติดตามชมกันในวันนี้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยข้างหลังเวที
ข้างหลังพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าข้างหลังพร้อมแล้วข้างหน้าเขาจะพร้อมไหมอ่ะ
โอเคข้างหน้าพร้อมหรือยัง
พร้อมจริงหรือเปล่า ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของนักเรียนชั้นม .ห้า ทับสามเลยค่ะ
ค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
ยามใกล้รุ่ง สุวรรณมาลี ราชบุตรีของท้าวศิรราช เจ้าผู้ครองนครบุราชธานี กับพระนางมณฑาเทวี สุบินว่าได้ไปเที่ยวชมทะเลใหญ่อย่างเพลิดเพลิน และได้พบกับดวงแก้วมณี แวววาวอยู่ท่ามกลางเกาะแห่งหนึ่ง นี่คือมหาชลาลัยที่ใดกัน งดงามราวกับเมืองสวรรค์ ตั้งแต่เกิดมาข้าเพิ่งเคยพบเห็น เอ๊ะ นั่น เห็นดวงแก้วแววสว่างอยู่กลางเกาะ นางก็เหาะลอยลิบไปหยิบได้ สะดุ้งตื่นฟื้นกายสิหายไป เสียน้ำใจตาบันทุกวันคืน เมื่อนางสุวรรณมา ลีได้ตื่นขึ้นแล้วไม่พบดวงแก้วแต่กลับพบว่าเป็นเพียงความฝันนางก็ยิ่งโศกเศร้าเพราะจิตของนางผูกแน่นไว้กับดวงแก้วในความฝันนั้นแล้วนางทรงกันแสงทุกวัน จนท้าวศิรราชทราบความปรารถนาของนางที่อยากจะออกเรือเที่ยวชมทะเลเพื่อคลายความโศกเศร้าจากความฝันด้วยความรักของผู้เป็นบิดาจึงยอมตามใจนาง
พ่อเห็นว่าความฝันของเจ้าช่างอัศจรรย์นักท่านพราหมณ์ช่วยทำนายความฝันของลูกข้าที
พระยาค่ะ เอ่อทรงเป็นพระสุบินที่กึ่งดีกึ่งร้ายพระเจ้าค่ะ
อย่างไรเล่าท่านพราหมณ์เร่งจำนำมาเถิด
ขอเดชะฝ่าพระบาท อันพระสุบินของพระธิดานั้นให้ผลว่า ฝันว่าได้ไปทะเลเที่ยวเร่ร่อน จำจะจรจากไกลไปสวรรค์ แล้วขึ้นเกาะเหาะเหินเจริญครัน จะลือลั่นโลกาทั้งธานี ซึ่งชูช่วงดวงแก้วแววสว่าง คือผู้สร้างพระธิดามารสี จะได้ชมสมสองคลองบุรี เป็นโมลีโลกาสถาพร
ถ้าเป็นเช่นนั้นพ่อจะพาเจ้าชมทะเลใหญ่ให้สมใจปอง
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
แต่เสด็จพี่เพคะ
พระนางมณฑาเทวีคิดจะทรงทัดทานไว้เพราะทรงมีลางสังหรณ์ว่าหากจากกันครานี้อาจไม่ได้พบกับพระสวามีและพระธิดาอีกนานแต่ก็มิทรงทำได้จึงต้องยินยอมให้ทั้งสองพระองค์ออกไปล่องเรือชมทะเล
ว่าอย่างไรเล่าน้องหญิงมีอะไรหรือ
มิได้เพคะ หม่อมฉันเพียงแต่จะกราบทูลว่าประเดี๋ยวจะให้นางกำนัลจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้พระองค์เพคะ
ขอบใจเจ้ามากน้องหญิง
ฝ่ายท้าวศิรราชและนางสุวรรณมาลีก็ได้ล่องเรือท่องทะเลไปเรื่อยๆนางสุวรรณมาลีก็เพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนักเพราะในใจนางยังคงถวิลหาและมีความหวังที่จะได้พบดวงแก้วดังในความฝันที่เกาะใดเกาะหนึ่งในมหาชลาลัยอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ช่างงดงามแท้ดังในความฝันของข้าไม่มีผิดเพี้ยน แต่แล้วก็เกิดเหตุร้ายขึ้นเมื่อคลื่นซัดโหมกระหน่ำเข้าใส่เภตราใหญ่ของท้าวศิรราชจ ใบเรือขาดและลอยล่องไป ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นที่กั้น เรือที่นั่งพัดไปไกลแสน สิ้นสายตา ไม่รู้ว่าจะไปหนตำบลใด พระบุตรีที่เลี้ยงสาวสนม ต่างซบสมโศกาน้ำตาไหล สะอื้นร่ำจ้ำจี้พิรี้พิไร รู้กระนี้ที่ไหนใครจะมา
นี่ก็เป็นเวลาถึงเจ็ดราตรีแล้ว สำเภาของข้าก็ล่องไปอย่างไร้ทิศทาง กลัวว่าบริวารของข้าจะต้องมาตายกันกลางทะเลหมดเสียนี่ ข้าขออธิษฐานต่อเทพผู้รักษาสมุทรแห่งนี้ หากข้ามีบุญที่จะรอดอยู่ ขอให้ข้าได้พบกับเกาะแก่งสักแห่งเถิด ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้านั่นเกาะพะยะค่ะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวารักษ์ทั้งหลายเจ้าจงหันสมอมุ่งไปเกาะนั้นบัดเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ
กล่าวถึงพระอภัยมณีและสินสมุทรลูกยา หลังจากที่หนีนางผีเสื้อสมุทรมาได้ เพราะความช่วยเหลือจากพระโยคี ก็ได้มาอาศัยรับใช้อุปฐากพระโยคีบนเกาะแก้วพิสดารแห่งนี้เป็นเวลานานหลายเดือน จนพระอภัยมณีได้นางเงือกน้อยเป็นชายา ต่อมาทั้งพระอภัยมณีและสินสมุทรก็ได้บรรพชาถือเพศพรหมจรรย์เป็นพระโยคีอย่างสมใจปองสองพ่อลูก และได้หัดพูดจาภาษาฝรั่งต่างชาติกับลูกศิษย์พระโยคีที่มาติดเกาะด้วยกัน
Hi Mister อภัย 你好อาซิงซัง วันนี้ I มีของฝากจากอเมริกา มาให้พวกเธอ อ่ะเอาไป iPad สี่
Thank you. เอ๊ะท่าน อเมริกาแน่หรือ ข้าเห็นมันเขียนว่า Made in China นี่ท่าน
ไม่จริง Made in America.
ก็นี่ไง Made in China.
No. โกงอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อืม
Oh yeah, sorry, sorry. แต่อันไหนก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ อืมชัวร์จังชัวร์จัง Can I sit?
Oh yeah, sit down please.
Thank you, teacher. Sit down.
เจ้าสองคนมีงานมีการใดจงเร่งไปทำให้เสร็จสิ้นเสีย ไปได้แล้ว ฮะ ไปสิ ฮะ ไป
อะไรกันอ่ะหมดเวลาของตัวประกอบแล้วอ่ะ ได้โชว์ออกแป๊บเดียวเองอ่ะ
พวกเจ้าดูโน่น นั่นเรือใหญ่กำลังแล่นมาทางนี้ใช่หรือไม่
ไหนท่าน
ทางนั้นไง สีฟ้าๆนั่นน่ะ
ตรงที่ใดท่าน
อ๋อ สงสัยจะเป็นพยูน ข้าตาฝาดไป
เอ๊ะ ตรงนั้นข้ามองอย่างไรก็เห็นเป็นนางฟ้านะท่าน
ฝ่ายท้าวศิรราชและนางสุวรรณมาลี พร้อมด้วยข้าราชบริพารทั้งหมดก็ลงจากเรือ แล้วมาถึงที่อาสมพระโยคี ท้าวศิรราชจึงเข้าไปแสดงความเคารพต่อพระโยคีผู้ทรงฤทธิ์
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญได้โปรดเมตตาบอกข้าทีว่าที่แห่งนี้คือที่ใด
ที่นี่คือเกาะแก้วพิสดาร เป็นที่บำเพ็ญพรตของอาตมา แล้วท่านเล่ามาจากเมืองใด
ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งเมืองผลึกราชธานี และนี่คือธิดาของข้าสุวรรณมาลี เรือของข้าถูกพายุและคลื่นซัดจนใบเรือขาด จนต้องลอยลำอย่างไร้ที่ไปอยู่หลายวัน จนสุดท้ายก็มาติดที่เกาะนี้ แล้วพระโยคีหนุ่มกับพระโยคีองค์เล็กที่นั่งข้างท่านเป็นใครกันหรือท่าทางจะเป็นผู้มีศักดิ์
ถูกแล้วมหาบพิตร นี่คือพระอภัยมณี โอรสเจ้ากรุงรัตนา และนี่ก็โอรสแสนซน ซึ่งพลัดจากบ้านเมืองมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเรือสำเภาผ่านมาสักลำ จนเรือของมหาบพิตรผ่านมา
โอ้ทุกข์ของท่านพระอภัยมณีก็เหมือนทุกข์ของข้าที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองมา ขอท่านโปรดเล่าความหลังในอดีตของท่านให้ข้าฟังทีจะได้หรือไม่
พระเจ้าค่ะ
พระอภัยภูมีมุนีน้อย สดับถ้อยคุณกษัตริย์ที่ตรัสถาม ชำเลืองดูพระธิดาพระงางาม แล้วเล่าความตามเรื่องเคืองรำคาญ เมื่อทั้งสองกษัตริย์สบสายพระเนตรผสานกัน พระอภัยมณีรู้สึกเหมือนพระองค์ตกอยู่ในภวังค์ ความรู้สึกในหัวใจมันซาบซ่านไปทั่วทุกอณู ทุกสิ่งตรงหน้าเสมือนหยุดนิ่ง มีเพียงพระองค์และนางเท่านั้นที่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกนี้
หากเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อทหารของข้าซ่อมใบเรือเสร็จข้าจะอาสาพาท่านกลับไปยังบ้านเมืองที่ท่านจากมา
ท่านคงเหนื่อยล้าจากการเดินทางกันมามาก เชิญพวกท่านพักผ่อนกันให้สบายเถิด
ฝ่ายพระอภัยมณีเมื่อทราบว่าใกล้ถึงเวลาที่ตนจะได้กลับบ้านเมือง ก็ทรงร้อนพระทัยด้วยความเป็นห่วงและอาลัยในนางเงือกน้อย ซึ่งในขณะนี้ได้ตั้งครรภ์อ่อนๆ พระอภัยมณีจึงได้ไปพบนางและบอกเรื่องให้นางทราบ
น้องมัจฉา น้องมัจฉาเมียรักของพี่ ขึ้นมาหาพี่หน่อยเถิดน้องรัก
พระองค์เรียกน้องมา มีเรื่องอันใดหรือเพคะ
น้องรัก เจ้าจงฟังพี่ วานนี้มีสำเภาขอมาเทียบฝั่งที่เกาะนี้ พี่จะขอโดยสารสำเภาขอกลับบ้านเมือง คิดถึงสองพระชนกที่ปกเกล้า จะสร้อยเศร้าทุกข์ตรอมจนผอมเหลือง แม้นไปถึงธานีบุรีเรือง พอแจ้งเรื่องทุกข์ร้อนไม่นอนใจ สักปีครึ่งจึงจะกลับมารับน้อง อย่ามัวหมองหมางจิตคิดสงสัย เห็นสำเภาเขามาถ้ามิไป ไหนจะได้พบวงพงประยูร จำจะจากพรากพลัดกำจัดเจ้า อย่าสร้อยเศร้าสายสวาทไม่ขาดสูญ อยู่จงดีศรีสุดาอย่าอาดูร จงเพิ่มพูนผาสุกทุกเวลา
ด้วยธุระพระก็มีเป็นที่ยิ่ง น้องเห็นจริงขอพระองค์ไม่สงสัย แต่จะห้ามความรักหักอาลัย มิใครได้ด้วยจะลักไปนับนาน ไหนจะทุกข์หุ่นองค์พระทรงโฉม จะต้องโทมนัสไปในวิถี ด้วยแถวทางข้างหน้าในวารี ไม่มีที่อาศัยที่ไหนเลย ต้องอดอยากยากไร้จะไถ่ของ เจ้าตระกูลทูลกระหม่อมของน้องเอ๋ย เคยสำราญการใคร่พระแม่เคย ผู้ใดเลยเขาจะมาพยาบาล
อย่าทุกข์ทนหม่นหมองเลยน้องแก้ว ตกยากแล้วเหลือจะรักซึ่งศักดิ์ศรี จะยากเย็นเป็นตายวายชีวี ตามแต่ที่ผลกรรมได้ทำมา พี่ขอฝากปิ่นและแหวนนี้ให้ลูกของเราด้วย
ขอบพระทัยเพคะ น้องจะอยู่รอพระองค์ที่นี่ ขอให้พระองค์เดินทางโดยสวัสดีนะเพคะ
ขอบใจน้องรักที่เจ้าเข้าใจพี่
นางเงือกน้ำกำสดสลดจิต ดังไพรปลิดปลงชีวังให้สังขา จนทนทัดขัดสนพ้นปัญญา ชนละนาไหลหลั่งลงพร่างพราย ครั้นเมื่อสำเภาของท้าวศิรราชทำการซ่อมใบเรือจนสามารถใช้การได้แล้ว พระอภัยมณี สินสมุทร เหล่าลูกศิษย์ของพระโยคี รวมทั้งท้าวศิรราชและเหล่าข้าราชบริพาร จึงมากราบลาพระโยคี
ชาตินี้ข้าจะไม่ลืมบุญคุณท่านอาจารย์ หากมีโอกาสข้าจะกลับมาตอบแทนคุณนี้
ข้าก็เช่นกัน ชาตินี้จะไม่มีทางลืมบุญคุณท่านเด็ดขาด แม้ชาตินี้มิได้มาแทนคุณ ชาติหน้าหรือชาติไหนๆก็จะกลับมาอีก
อาตมานั้นเต็มใจช่วยท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเดินทางโดยสวัสดี ปราศจากภัยอันตรายใดๆ จนถึงที่หมายทุกคนเทอญ
พอเรือแล่นออกไปพ้นเขตการคุ้มกันของพระโยคี นางผีเสื้อสมุทรจึงแลเห็นเรือสำเภาและรู้ได้ทันทีว่าในเรือลำนี้มีผัวและลูกของตนโดยสารอยู่ด้วย อันนางยักษ์จักขุเสมอทิพย์ เห็นลิบลิบแล่นไปใบขาวขาว ดูไกลนักแหล่งขึ้นแดนดาว ร้องเรียกบ่าวบอกความตามให้ทัน
อ้าวผีฟ้าข้าของกูทั้งหลาย พวกมึงจงตามไปรังควานเพตราใหญ่ให้มันฉิบหาย อย่าให้มันตั้งอยู่ได้ ให้มันคนจมลงไปสู่ใต้ทะเลลึก เว้นแต่หัวกู
พวกผีพรายสายสมุทรผุดขึ้นสิ้น บางแลบลิ้นเหลือกตาผลาไฉล เสียงโครมครามดังขึ้นเป็นหมื่นพัน เรือแล่นตั้งตะล่อม เมื่อท้องทะเลสงบนิ่งแล้ว เรือสำเภาของท้าวศิรร ชจมลงไปใต้ท้องทะเล ท้าวศิรราชและไพร่ฟ้าก็พากันจมน้ำตายเสียสิ้น เหลือเพียงสามกษัตริย์เท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตรอดพ้นจากความชั่วร้ายแห่งนางผีเสื้อสมุทรได้ สินสมุทรนั้นได้ช่วยชีวิตนางสุวรรณมาลีแล้วหลบหนีขึ้นไปยังเกาะเกาะหนึ่งได้โดยปลอดภัย ส่วนพระอภัยมณีก็ว่ายน้ำมาจนถึงเกาะกลางทะเลแห่งหนึ่ง พระหญิงนางวางวิ่งขึ้นสิงขอนแอบชะง่อนเงื้อมผาศิลาเผินผีเสื้อไล่ไปถึงเขาลำเนาเนินให้เผอิญล้มลุกลงคลุกคลาน จะขึ้นเขาเล่าก็ลื่นขึ้นไม่ได้ สุดอาลัยแลหาน่าสงสารเห็นผัวนั่งพังภาพลงกราบกราน แล้ววิงวอนอ่อนหวานด้วยมารยา พระรูปหล่อพ่อคุณของเมียเอ๋ย ไฉนเลยหลบตัวกลัวหนักหนา น้องอุตส่าห์พยายามตามพระมา จงมาหาเมียบ้างอย่าหมางเมิน
นี่แน่นางผีเสื้อเจ้าเหลือแสน เฝ้ากุมแค้นขืนแกล้งว่าแหนงหนี มาตามติดคิดอ่านผลาญชีวี จะฆ่าตีพี่ชายให้วายชน ทั้งลูกน้อยพลอยพรากไปจากอก แสนวิตกตายเป็นไม่เห็นผล เพราะหมองหมางนางงามตามประจน จำทุกข์ทนแทบกายจะวายปราณ จะสูบเลือดเฉือนเนื้อหรือเหลือแลก ก็ตามแต่ปรารถนาอัจฉาใส อันชีวาทอาตมาไม่อาลัย อย่ากวนใจจู้จี้เลยสีกา
พระกับตรัสตัดรักว่ายักษ์ร้าย ไม่กล้ำกายกลัวถูกด้วยเดียดฉัน อยู่เกาะแก้วพิสดารก็นานครัน แต่สักวันหนึ่งก็ไม่อาลัยยา ทั้งลูกเต้าเอาไว้มิให้พบ พากันหลบลวงนางมาหาแห น้ำพระทัยไม่เลี้ยวเป็นเที่ยงแท้ จะไว้แต่อาลัยก็ไม่มี จึงต้องคิดติดตามด้วยความรัก พระทรงศักดิ์ซ้ำอ้างทิ้งน้ำนี้ กลับว่าน้องปองร้ายหมายชีวี ไม่พอที่ทูลหัวจะกลัวมี ถึงจะไปไม่ห้ามจะจำส่ง เพราะโฉมยงอย่าเพ้อต่อสลัดเสีย ให้อกน้องหมองไหม้ดังไฟเลีย มาหันเมียเสียสักหน่อยให้ผ่อนคลาย
พี่จะไปหาเจ้าได้อย่างไรเล่าแม่ผีเสื้อ แต่ก่อนมันก็ได้ แต่บัดนี้พี่บวชเสียแล้ว พี่จะสอนให้เข้าใจ เจ้าจงตั้งใจฟังธรรมดับโมโห ดับราคะตัณหาเสียเถิด
ข้าไม่นับถือฤาษีหนีผู้หญิง จะทอดทิ้งเมียไว้ช่างไม่ขัน เร่งศึกหามาจะได้ไปด้วยกัน อย่าเทศทันเลยไม่พอใจฟัง เป็นดาบสฤาษีก็มิรู้ พระเป็นคู่ของข้ามาแต่หลัง จะคืนจากบากบั่นดันทุรัง ก็ไม่ฟังคงจะเฝ้าอยู่เอาตัว
แล้วนางมารอ่านคาถาพลาหก ให้ฝนตกพื้นฟ้าไม่ฝ่าฝืน ทั้งฟ้าร้องก้องกระหึ่มเสียงครึมครืน นภางอื้นบดบังกำลังมนต์ พระอภัยมณีไม่รู้จะทำการเช่นใด จึงได้หยิบปี่ออกมาจากย่าม แล้วค่อยภาวนาคาถา บรรจงเป่าบทเพลงอันไพเราะเพื่อกลบเสียงของฝนฟ้าที่กำลังคลั่งเดือดจากมนต์ของนางผีเสื้อสมุทร เมื่อ ด้วยความโกรธแค้นและความรักที่มีต่อพระอภัยมณี ความน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตน ทำให้ทุกอารมณ์มาหลอมรวมกันที่ดวงใจของนาง ผสานกับบทเพลงที่ไพเราะแสนซึ้ง แต่เป็นดั่งยาพิษอาจกำซาบสู่หัวใจของนาง พอสิ้นเสียงปี่ นางก็ขาดใจตายในที่สุด
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนของเราด้วยค่ะ ขอเชิญนักแสดงทุกท่านและทีมงานทุกคนนะคะ ขึ้นมาบนเวทีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะละครของเรานะคะก็ได้มีการเตรียมงานทางเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมกันทุกคนนะคะทำให้ละครครั้งนี้ออกมาได้ดีอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะซึ่งทุกคนนะคะก็ได้มีส่วนร่วมนะคะเราก็จึงอยากที่จะแนะนำนะคะทุกคนที่มีส่วนร่วมและมีบทบาทนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราขอแนะนำนะคะนักแสดงนะคะคนแรกนะคะพระอภัยมณีรับบทโดยนายเศรษฐพงศ์พิทักษ์กิจรณกรค่ะ คนที่สองนะคะ
นางเงือกค่ะรับบทโดยกมลชนกรัตนชมพูค่ะ
และนางสุวรรณมาลีรับบทโดยนางสาวธารารัตน์แสงจันทร์ค่ะ
และนางผีเสื้อสมุทรนะคะรับบทโดยนางสาวมนทิราแก้วคำแสนค่ะ
ค่ะส่วนเบื้องหลังนะคะก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะหนึ่งผู้กำกับเวทีโดยนางสาวจิตสุภาสารพันธ์ค่ะ สองนะคะผู้กำกับการแสดงโดยนางสาวเมวิยาเขาทองค่ะ
สามค่ะผู้เขียนบทละครโดยนางสาวรัชนีกรจำเริญทรัพย์ไพศาลค่ะ
สี่นะคะหัวหน้าฝ่ายฉากและหัวหน้าฝ่ายควบคุมตัดต่อเสียงนะคะนางสาวกาญจนาพันธ์เขื่อนเพชรค่ะ
หกนะคะหัวหน้าฝ่ายเสื้อผ้าเครื่องประดับโดยนางสาวพัชรีทองรสค่ะ
ค่ะและหัวหน้าฝ่ายแต่งหน้านักแสดงนะคะโดยนายจิรวัฒน์ผู้ครองเพชรค่ะ ค่ะและในวงการนะคะเธอชื่อจิรวรานะคะ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายธุรการนะคะนางสาวกนกวรรณก่อเกิดค่ะ และสุดท้ายนะคะผู้อำนวยการแสดงนางสาวนิพาพรผุดผ่องพันธ์ค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณครูกฤษณาการจนะสุรกิจนะคะคุณครูพลร่มดอกแก้วคุณครูองุ่นแซ่เฮงคุณครูทิวาพรปัญญายงที่ให้คำแนะนำต่างๆขอบคุณท่านผู้อำนวยการจันยามโรรสโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ผู้ปกครองของพวกเรานะคะที่อนุเคราะห์สิ่งต่างๆในการแสดงและขอกำลังใจจากผู้ชมทุกท่านค่ะ และขอเชิญคุณครูนะคะทุกท่านเชิญถ่ายรูปกับนักแสดง บนเวทีค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ